สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ สำหรับ ประกอบกาแฟนะครับ หรือเรียกว่าอุปกรณ์หน้าบาร์นั่นเอง สิ่งที่จะต้องมี คืออะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ก็เป็นเครื่องบดครับ เครื่องบดเมล็ดกาแฟแล้วแต่เราจะเลือกใช้นะครับ มันก็มีหลายแบบ อย่างของผมเนี่ยเรียกว่า single dose ของผมก็จะเป็น เครื่องชงแบบ manual นะครับ ก็ต้องมี กาต้มน้ำครับ แล้วก็ เครื่องชงครับ อุปกรณ์ในการประกอบกาแฟเพิ่มเติมมีอะไรบ้าง ตาชั่งครับ ไว้ชั่งเมล็ดกาแฟ ด้ามชง dosing ring หรือแหวนรองกาแฟกันหกนะครับ แล้วแต่ใครจะเลือกครับ ใช้แบบไหนก็ได้ อันนี้เป็น WDT นะครับ เข็มเกลี่ยกาแฟครับ ใช้ในการเกลี่ยกาแฟให้กระจายทั่วถึงบาสเกตนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น distributor ครับ ไว้เกลี่ยหน้ากาแฟให้เรียบก่อนที่จะ tamp ลงไปนะครับ ส่วนตัวนี้เขาเรียกว่า tamper ครับ ไว้กดหน้ากาแฟให้แน่นครับ ของผมเนี่ยจะ fix แรงกดไว้นะครับทำให้กดแล้วสม่ำเสมอทุกครั้งที่กดครับ ก็ประมาณนี้ครับ อุปกรณ์ในการประกอบกาแฟเบื้องต้นครับ ขอบคุณครับ